ส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับ Honda City ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ ก็รถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ ก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับ สภาพสวยนะ นะสภาพสวยนะครับ เราก็จัดมาใส่มาให้เต็มนะทุกอย่างชัดเจนระเบียบเบาะนงเบาะหนังนะครับ ลูกค้าชอบรถมากนะครับ ก็ นะครับเป็น เอฟ ซี กันมานานนะนะครับ ขอบคุณมากเลย นะเป็น เอฟ ซี กันมาเนืองแน่นมานานแล้ว ก็ได้ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนก็ฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีดาวน์นะครับเห็นไหม เอกสารครบโอ้โหลูกค้า เอกสารแป๊บเดียวผ่าน นะเอกสารครบแป๊บเดียวผ่านเลยนะครับ วันสองวันโอ้โหเร็วมาก นะครับ ตรงนี้มีที่ล็อกล็อกเด็กเหมือนเดิมนะ ล็อกเด็กนะครับ ปีสิบห้าขายถูกมากนะครับ เป็น เอฟ ซี กันนะครับ warranty จัดไป นะครับ ก็รถไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ระบบ ทุกอย่างน่าจะใช้ได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ อืม ห้องเครื่องห้องเขาเรียบร้อย นะครับ ไม่มีอะไรอ่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้อย่างนี้ก็ add ไลน์ทักมานะ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง warranty หลังการขายมีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นที่ แต่ลูกค้าแล้วแต่ละเดือนที่จะได้ไปอ่ะเข้าไปดูภายในกันนะครับ ไปดูภายในกัน นะครับ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะครับ <coughs> ชัดเจนนะ ทำไมชัดเจนอ่ะเดี๋ยวลอง test กระจกหน่อยสี่ด้าน <coughs> test กระจกสี่ด้านนะ เปิดปิดได้ชัดเจนนะครับ แล้วเปิดปิดได้ชัดเจนนะ นะครับ วิทยุ อ่านะครับ <laughs> วิทยุนะใช้ได้นะครับ ทุกอย่างก็ใช้ได้จริงนะครับ ก็ อยากถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันได้นะครับ ออกรถง่ายอยู่แล้ว อุ้ยหลุดอ่ะ นะครับ ก็ มาเจอกันได้ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะมาดูรถที่ร้านผมก็ได้นะครับ เพราะว่า นะครับมาดูรถที่ร้านตัวเป็นๆแล้วก็มาซื้อขายกันได้นะครับ จะได้เห็นตัวเป็นๆได้เจอกันด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ add ไลน์ทักมานะครับสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ไม่มีเครดิตก็กู้ได้นะครับ ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมานะครับอ่ะสำหรับวันนี้และเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนรับรถเลยครับ